우리는 영원 We are one ever one ever one ever one 지금은 소녀시대 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Girls' Generation หรือว่าโซนยอนชีแดกันนะครับในตอนนี้นั้นเนี่ยได้มีตัว เอ็ม วี Teaser ตัวที่สองนะครับปล่อยออกมาแล้วสำหรับ Forever One ตั้งแต่สี่ทุ่มของวันที่สี่นะครับหรือว่าเที่ยงคืนของเกาหลีนั่นเองได้มีการปล่อย เอ็ม วี Teaser ตัวที่สองของ Forever One นะครับเพลง Comeback เพลงใหม่ล่าสุดของ Girls' Generation หลังจากที่ห่างหายจากวงการเนี่ยไปนานถึง ห้า ปีนะครับในตอนนี้ Girls' Generation นั้นกลับมาอีกครั้งพร้อมกับความสดใสร่าเริงนะครับเหมือนกับได้ย้อนวัยไปเดบิวต์ใหม่ๆเลยถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบเดบิวต์สิบห้า ปีที่ปังแล้วก็สดใสกันมากๆเลยนะครับสำหรับสาวๆ SOSHI ของเราวันนี้นะครับในเวลา สี่โมงเย็นเนี่ยก็จะได้มี เอ็ม วี แล้วก็เพลง Forever One แบบเต็มๆนั้นปล่อยออกมาให้แฟนๆเหล่าโซวอนได้รับชมแล้วก็ได้ติดตามกันแล้วแต่ว่าตัว teaser ที่สองนี้ก็ปังมากๆเลยนะครับเปิดเผยให้เห็นท่อนร้องของเพลง Forever One เนี่ยเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมมากกว่าตัว teaser ตัวแรกนะครับและสไตล์เพลงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเพลงที่สดใสร่าเริงมีความซัมเมอร์เล็กๆนะครับแต่ว่าความสดใสร่าเริงเนี่ยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวในตอนแรกเนี่ยกะว่าจะมาคล้ายๆแบบแนว Into the New World นะครับแต่ว่าในตอนนี้สำหรับ เอ็ม วี Teaser ที่สองนั้นดูเหมือนว่าจังหวะทำนองของเพลงนี้จะเป็นเพลงแดนซ์เลยนะครับสำหรับ Forever One และ เอ็ม วี เนี่ยก็ยังน่ารักมากๆเลยนะครับดูเหมือนว่าการกลับมาครั้งนี้จะเป็นการฉลองเป็นการมาปาร์ตี้กันระหว่าง Girls' Generation แล้วก็โซวอนซะมากกว่านะครับในตัว เอ็ม วี Teaser ตัวนี้เนี่ยก็มีการเล่าไปถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถที่สาวๆนั้นเนี่ยยืนอยู่เพื่อร้องเพลงนะครับรถคันนี้แฟนๆก็บอกว่ามีความคล้ายกันมากๆเลยกับรถที่อยู่ในคอนเสิร์ตตอนที่ Girls' Generation นั้นไปทัวร์คอนเสิร์ตพบเจอกับแฟนๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยสาวๆก็ยังมีการแต่งตัวมีการย้อนยุคไปตอนที่กำลังเดบิวต์ใหม่ๆกับการแต่งตัวที่น่ารักน่ารักแบบนี้มีความสไตล์วินเทจหน่อยๆนะครับนอกจากนั้นในช่วงที่โฟกัสสาวๆแต่ละคนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆโซวอนหลายๆคนเนี่ยใจละลายกันไปแล้วนะครับไม่ว่าจะผ่านไปนานกี่ปีสาวๆ Girls' Generation ของเรานั้นก็ยังคงสวยคงน่ารักและก็ยังคงสดใสร่าเริงอยู่เสมอเลยเมื่อกลับมาอยู่ด้วยกันและท่อนร้องของเพลงนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ปังแล้วก็ดีมากๆเลยกับการที่จะกลับมาเจอกันอีกครั้งการที่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็จะเป็นการอยู่ด้วยกันตลอดไปพวกเราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันนอกจาก เอ็ม วี Teaser ตัวที่สองที่ปล่อยมาแล้วนะครับก็ยังมีรูปของ Girls' Generation ที่ปล่อยมาด้วยเช่นเดียวกันเป็นรูปที่ทำให้แฟนๆเนี่ยดูแล้วย้อนกลับไปคิดถึงรูปเก่าๆนะครับเรื่องราวเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆของ Girls' Generation แล้วก็คอนเซปต์ต่างๆที่เคยทำมา แฟนๆเหล่าโซวอนเนี่ยก็นำเอารูปภาพนี้นะครับมาเทียบกับภาพสมัยก่อนว่า composition หรือว่า mood and tone ของภาพนั้นเนี่ยคล้ายกันกับรูปภาพคอนเซปต์ไหนบ้างของ Girls' Generation เป็นการกลับมาที่ทำให้ความทรงจำเก่าๆของทั้ง SOSHI แล้วก็โซวอนนั้นกลับมาทำให้หัวใจเนี่ยชุ่มชื่นอีกครั้งจริงๆนะครับเรื่องนี้เนี่ยไม่เกินจริงเลยสาวๆ Girls' Generation นั้นกลับมาครั้งนี้ไม่ได้หวังจะมาทวงบัลลังก์ไม่ได้หวังจะมาแข่งกับใครทั้งนั้นนะครับมาเพียงแค่ทำตามสัญญาขอเวลาอีกประมาณ ห้า ปีเนี่ยแต่ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับแล้วก็มาเจอกับเหล่าโซวอนจริงๆมาพร้อมกับอัลบั้มเต็มชุดที่เจ็ดเลยดูเหมือนว่าการกลับมาครั้งนี้นั้นจะทำให้แฟนๆหลายๆคนนั้นประทับใจกันมากๆจริงๆนะครับไม่ว่าจะผ่านไปนานกี่ปีไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนดารุณีสมัยของเรานั้นก็ยังกลับมาเฟื่องฟูได้ทุกๆ ครั้งเลยสมกับชื่อของ Girls' Generation นะครับที่บอกว่ายุคสมัยของผู้หญิงในทุกยุคทุกสมัย Girls' Generation นั้นก็ยังอยู่และก็จะยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับสมกับคำร้องที่ว่ายองวอนฮีโซนยาชิแดเลยและนอกจากตัว เอ็ม วี Teaser แล้วก็รูปภาพที่ปล่อยออกมาแล้วนะครับในวันนี้วันที่ ห้า นั้นก็ถือว่าเป็นวันครบรอบเดบิวต์ของ Girls' Generation สิบห้า ปีที่อยู่ด้วยกันมานะครับความสัมพันธ์ระหว่าง Girls' Generation แล้วก็โซวอนนั้นเหนียวแน่นเหลือเกินไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนทุกคนก็ยังคงอยู่ด้วยกันทุกครั้งที่ Girls' Generation นั้นกลับมานะครับโซวอนเนี่ยก็จะกลับมาพร้อมกันไม่ว่าจะไปอยู่ด้อมไหนจะแอบนอกใจไปหาใครก็ตามทุกครั้งที่ Girls' Gen กลับมานั้นเหล่าโซวอนก็จะกลับมาพร้อม support อยู่เสมอแล้วก็เป็นการ support ที่ยิ่งใหญ่มากๆทุกครั้งเลยนะครับรวมไปถึงในครั้งนี้ด้วยที่ Girls' Generation นั้นกลับมารวมตัวกันอีกครั้งเหล่าโซวอนไม่ว่าจะแยกย้ายไปอยู่ด้อมไหนบางคนเนี่ยไปเรียนไปทำงานหรือว่าไปมีครอบครัวแล้วก็ต่างกลับมาเพื่อ support SOSHI กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเป็นความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับแฟนคลับที่เหนียวแน่นแล้วก็ยาวนานมากๆอีกหนึ่งความสัมพันธ์จริงๆสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ Girls' Generation นะครับรู้สึกยังไงกันบ้างหลังจากที่ได้ดู เอ็ม วี Teaser ตัวที่สองของ Forever One รวมไปถึงรูปภาพ Teaser Concept ที่ปล่อยออกมาในตอนนี้แล้วก็อย่าลืมมาร่วมฉลองครบรอบเดบิวต์สิบห้า ปีของ Girls' Generation กันด้วยนะครับมาคอมเมนต์อวยพรสาวๆกันหลังจากนี้ไปเราไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า Girls' Generation นั้นจะได้กลับมารวมตัวกันแบบนี้อีกหรือเปล่าไม่มีใครเนี่ยสามารถยืนยันได้เลยจริงๆว่าพวกเธอนั้นจะกลับมาอีกครั้งในปีหน้าหรือปีไหนปีต่อๆไปแต่ที่แน่ๆนะครับในวันนี้ Girls' Generation นั้นกลับมาหาโซวอนแล้วยังไงก็มาทำให้การ comeback ครั้งนี้ของ SOSHI เป็นการ comeback ที่สมบูรณ์แบบเป็นการ comeback ที่เต็มไปด้วยความสุขกันนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับยังไงวันนี้สี่โมงเย็นอย่าลืมรอดู เอ็ม วี แล้วก็ฟังเพลง Forever One ของ Girls' Generation กันด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ 안녕 지금은 소년시대 앞으로도 소녀시대 영원히 소녀시대.